เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ <laughs> เหมือนเดิมเลยครับกินง่ายอยู่ง่ายกับผม นายแทน วันนี้มาชวนทำอาหารอีกแล้วครับ วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินมื้อเช้าเนี่ยครับ เป็นเมนูบ้านๆธรรมดานี่แหละครับ พอดีผมไปเจอคุณยายเขา เก็บสายบัวมาขายเนี่ยครับ เขาลอกไปให้เรียบร้อยเลย ทีนี้ผมก็คิดว่าต้องอุดหนุนคุณยายหน่อยละ ขาประจำกัน <laughs> ก่อนอื่นก็เริ่ม เริ่มเลยนะฮะเอาน้ำมันใส่นะครับน้ำมันหมูเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยกระเทียม กระเทียมไทย ผัดพอหอม พอมีกลิ่นหอมแล้วผมก็จะเติม เต้าเจี้ยว นะครับ วันนี้ขอใส่เต้าเจี้ยวนิดนึงนะครับ โอ้แน่นจัง ใช้แค่นี้พอครับ ผัดสองสิ่งให้หอมก่อนนะฮะสไตล์ผม แดดดีจังเลยครับวันนี้ อือหือ เต้าเจี้ยวโดนน้ำมันแล้วหอมมาก ทีนี้ก็ตามด้วยหมู หมูนี่ผมหมักไว้กับซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็พริกไทย เติมน้ำล้างครกนิดนึงเดี๋ยวกระทะไหม้ ผมไม่รู้ว่าทุกคน เคยกินเมนูนี้กันหรือเปล่านะฮะ แต่ผมทำกินบ่อยครับถ้าเจอวัตถุดิบดีๆแบบนี้ โหหอมมาก อ่าทีนี้หมูสุกแล้วครับ ก็ ใส่ได้เลย สายบัวของเรา สายบัวไม่รอเก้อ <laughs> ทีนี้ก็ปรุงรสได้เลยนะครับสไตล์ของผมอีกแล้วง่ายๆ ปรุงพื้นฐานรสชาติด้วย คนอร์ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับนิดนึง เพราะว่าทำแค่จานเดียวเอง ปรุงง่ายครับเมนูนี้ ตามด้วยแม็กกี้ ตามด้วย ซอสหอยนางรมวันนี้ใช้ของตาเด็กสมบูรณ์นะฮะ สลับกัน กับของตาแม่ครัว โอเค ตอนนี้ผัดแป๊บเดียวก็จะใช้ได้แล้วครับ น้ำน้อยไปหน่อย ชิม อืม โอเคเลย สุดยอด ขอนิดนึงตัดรสเค็มให้กลมกล่อมยิ่งขึ้น น้ำตาล นิดเดียวนะฮะผมจะไม่ใส่เยอะนะครับน้ำตาล เพราะว่า <laughs> ไม่ชอบรสหวานครับ <laughs> เพราะเป็นคนหวานอยู่แล้ว <laughs> กล้าพูด <laughs> ชิมอีกรอบ อื้อหือ สายบัวดูด โหน้ำปรุงเข้าไปใน ในตัวเขาด้วยกัดออกมาทีนึง เต็มปากเต็มแก้มเลยอ่ะ อร่อยมาก โอเคเสร็จแล้วปิดไฟ ง่ายไวสะดวกรวดเร็ว อุ๊ยลืม เปิดไฟอีกนิดนึง ลูกโดด สไตล์ผมต้องมีลูกโดดหน่อย อืม ว้าว perfect ปิดไฟจริงจังละ มื้อเช้าได้ละง่ายๆของเรา เมนูที่แสนจะง่าย แต่ได้รสชาติลูกทุ่งลูกทุ่งที่เราชอบ <laughs> ตอนเด็กๆไป หาปลาไป หาสายบัวมาให้แม่แกง โหแกงส้มก็อร่อย ต้มกะทิก็อร่อย ผัดใส่กากหมูก็ยิ่งอร่อย <laughs> อ่าละครับ ได้ละครับ เอ่อผัดสายบัวไม่รอเก้อ <laughs> เอ่อเมนูง่ายๆสไตล์ของนายแทนนะครับใครๆก็ทำได้นะเมนูเนี้ยอร่อยด้วย งั้น วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ